สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้บีมก็จะเดินทางไปซื้อก้อยนะครับ กับต้มแซ่บ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเนาะ โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศดี ต้องมีอาหารอร่อย ไปเพื่อนๆ ไปเจอกัน มาฮอดแล้วเด้อครับ พ่อค้าอยู่บ่ครับพ่อ คนขายก้อยอยู่บ่
อยู่ อยู่ครับ
เพิ่นอยู่ไส
มาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว
อ๋อ มาบ่ทันพ่อครับ
เอาไงก็ โอเค โอเค
ครับ ตอนนี้ก็จะถ่าพ่อค้าอยู่เนาะ เพิ่นไปเก็บผักอยู่ครับ บรรยากาศดีครับ มาแล้วครับ เฮาสิได้กินแล้วเด้อบัดทีนี้ เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งชิ้นเนื้อเนาะ มันสิงามบ่ แม่ ถ่ายคลิปอยู่เด้อ ถ่ายคลิปลงยูทูบ แม่น ขออนุญาตด้วยครับนี่ ชิ้นเนื้อด้วยครับ โอ้โห สดๆ เลย อดใจรอก่อนครับ ครับ แม่เพิ่นก็กำลังจัดแจงให้อยู่เนาะ บรรยากาศค่ำแล้วครับตอนนี้ เป็นเวลา 6 โมงครึ่งครับ ถ่ายก่อนสักแป๊บหนึ่ง จวดครับ จวด ได้แล้วครับ
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
เฮ็ดอะไรนี่
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
คุณนี่ตื้อ น้องนี่ตื้อ เออ ทำได้หยังนี่ลุงกับ
ค่ะ แล้วมีนเหรอ แล้วมีนทำอะไร มีนไม่ทำอะไร
สงสาร
ก้อยครับ